กับเรื่องราวของหลิงกับเรื่องราวที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างของตัวเรา
เรื่องราวที่ผ่านมาเหรอคะ
เออเออเออ
เอาเรื่องไหนก่อน
เอาเรื่องไหนกัน
เอาทั้งสองเรื่องเลยมันถาโถมมาพร้อมๆกัน
จริงๆช่วงที่ผ่านมาก็ คือถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งที่หลิงได้รับบทเรียนถือว่าเป็นช่วงที่เราเรียนรู้กับความผิดพลาดของเราแล้วก็ค่อยๆแก้ไขทีละจุดมากกว่าใช่ค่ะ
เครียดไหมครับกับเรื่องราวที่ผ่านมาเพราะมันเดินสองเรื่องพร้อมกันเลยทีเดียวเลย
อืม เครียดไหมหรอกคืออันดับแรกคือหลิงตั้งสติกับสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดมากกว่าด้วยที่ว่า เจตนาเราไม่ได้แบบว่าตั้งใจจริงๆสิ่งที่หลิงอยากทำก็คืออยากให้แฟนๆได้ลองรสชาติที่วัยเด็กที่เราหากินไม่ได้ที่ประเทศไทยแล้วแบบคืออยากให้ออกมาอร่อยพร้อมรสชาติที่ดีอะไรอย่างเงี้ยจนบางทีอาจจะมองข้ามบางสิ่งไป อันนี้ก็คือต้องน้อมรับความผิด
เออ
แล้วก็เป็นบทเรียนที่ดีให้กับอย่างแม่ค้าคนใหม่ของหลิง
เออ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 
ใช่อย่างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ก็ต้องขอโทษ ขอโทษความผิดพลาดของหลิงนะคะใช่
อืม
แล้วตอนนี้ก็เลยคือจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้แบบถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในกระบวนการแล้วซึ่งเราได้เข้าไปพบแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างกระบวนการ ใช่ก็ทำให้มันถูกต้องใช่ค่ะ
อืมอย่างเราเป็นแม่ค้ามือใหม่พอโดนอย่างนี้ไปมันใจเสียไหมอ่ะ
ก็ใจเสียนะใช่เพราะว่าเราตั้งใจอยากให้ทุกคนออกมาชิมของอร่อยก็เลย ไม่อยากจริงๆไม่อยากให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเลยด้วยที่ว่าเราไม่รู้กฎหมายด้วยเรามาจากต่างประเทศด้วยก็เลยแบบต้องขอโทษจริงๆนะคะจนกว่าทำออกมาถูกต้องเราแฟนๆก็อาจจะได้ชิมอีกรอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าขบวนการมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงใช่ค่ะ
อืม แสดงว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าทำตามกระบวนการคือต้องไปให้อย.ไปนี่ตามนั้นที่
ใช่ค่ะทำตามขบวนการที่ถูกต้องใช่ค่ะ
ยังจำหน่ายได้อยู่เขาเรียกว่ายังจำหน่ายอยู่ไหมครับแล้วตอน
ตอนนี้ไม่ได้จำหน่ายแล้วค่ะ
ก็คือหยุดชั่วคราวก่อน
ใช่ก็คือหยุด
รอให้เอกสารผ่านเรียบร้อยก่อน
ใช่รอให้เรียบร้อยทุกอย่างก่อนใช่ค่ะ
เออ อยากให้หลิงลองอ่ะ spoil ขายก่อนว่ามันรสชาติวัยเด็กเนี่ยเพราะหลายคนมองว่า เพราะมันจองยากอะพี่พูดเลยอะเออ
แต่คนก็ยังไม่ได้ทานเลยนะ
เออเราอยากรู้ว่ามันพิเศษยังไงที่สุดว่า
จริงๆมันคือขนมที่แบบมีความละมุนหอมไข่แล้วก็ texture จะหากินไม่ค่อยได้ในขนมไทย
เออ
เราก็ยังไม่เคยกินเลยเหมือนกัน
อ่า อ้าวเหรอ
ไม่หมายถึง
หมายถึงว่า
รสชาติ
อ๋อยัง
อันนี้
หมายถึงเอ็โลเจ้าอื่นใช่
ไม่เคยชิมรสชาตินี้
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
เออ
เราก็ประยุกต์กับ รสชาติต่างๆอย่างที่เราทำออกมามีรสสตรอเบอรี่มัทฉะสตรอเบอรี่
เออ เออ เออ
มีช็อกโกแลตที่ dip กับอะไรต่างๆที่ให้มันเข้ากันมากขึ้น
เออ
จริงๆถ้า feedback มาทุกคนบอกว่าอร่อยหมดเลย
เออ
ใช่ ใช่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ต้องขอโทษในความผิดพลาดที่เราเองก็ ไม่ได้ตั้งใจจะผิดพลาดจริงๆด้วยนะคะ
เออ อย่างคุณออมได้เป็นลูกค้าเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นผู้ชิมคนแรก
เป็นผู้ชิมคนแรก
จากมือพี่หลิงด้วย
จากมือพี่หลิงเลย
เป็นยังไงบ้างลองช่วยขายของให้
ตอนนั้นไป fan meet ตอนนั้นไป fan meet ชีแบกมาเลยอย่างนี้เลยน้องออมพี่มีของขวัญจะให้อย่างนี้เลย
อ่า
ก็ชิมได้ชิม
ได้
เพราะตัวเราก็ไม่เคยกิน egg roll มาก่อนเหมือนกันนะคะอาจจะเคยแต่แบบตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเที่ยวฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจำไม่ได้แล้ว
เออ เออ
กินก็คืออร่อยอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
เออเออ
จริงๆเจอดราม่าจริงๆนี้น้องออมให้กำลังใจพี่หลิงยังไงบ้าง
หนูก็ถามพี่เขาตลอดนะว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้กันอยู่แล้ว ถ้าแบบคนใดคนหนึ่งไม่โอเค อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้อยู่แล้ว100%
อ่าอ่ะคุณหลิงอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างติดกันเลยลูกอ่ะ
เริ่ม
ค่ะก็ต้องเหมือนกันค่ะที่แบบเป็นความผิดพลาดของหลิงที่ไม่ได้มีเจตนาเลยจริงๆใช่อยู่ในเหตุการณ์ที่แบบมันเกิดขึ้นทุกอย่างไวมากเราอาจจะไม่ทันได้คิด ใช่ก็ต้องขอโทษ ขอโทษจริงๆด้วยนะคะ
ต้นหลิงจัดการชีวิตยังไงบ้างครับเพราะว่าตอนนั้นแบบมันต้องมีความระวังขึ้นไหมครับหรือมีการที่จะสื่อสารอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือใช่ก็ต่อไปนี้จะการจัดการสื่อสารอะไรก็ตามเราก็จะระวังมากขึ้นใช่ก็จะอาจจะคิดเยอะขึ้นอยู่บนเวทีไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามใช่ ถามว่าเครียดไหมหลิงคิดว่าตัวเองอ่ะแบบ เหมือนได้บทเรียนมาในประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ ย้ำคิดย้ำทำมากขึ้น
ครับ
ใช่
พอเจอดราม่ามันเสียความเป็นตัวเองไปไหมครับ
อืเสียความเป็นตัวเองไหมล่ะคะ หลิงว่าหลิงก็ยังเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีมากขึ้นให้กับพี่ๆน้องๆให้กับสังคมค่ะ
เพราะหลายคนก็ชมคู่เราว่าออกมา take action เร็วเวลามันเกิดอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะแบบว่าอธิบายในมุมของเรารู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้
ใช่ก็ ใช่จริงๆไม่ได้อยากให้จริงๆเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้อยาก ทำให้ใครไม่สบายใจหรือว่าทำให้ใครเสียใจ
อ่า
ก็เลยออกมาเร็ว
ใช่เราก็เลยออกมาเร็วเพื่อที่จะ take action กับสิ่งที่เราอาจจะผิดพลาดหรือว่าไม่มีเจตนาที่จะทำลงไปใช่ค่ะ
ก็ถือว่าทั้งคู่ก็คอย support คอยให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเวลา
เวลาให้กำลังใจให้กำลังใจกันยังไงอ่ะบีบมือบีบไหล่หรือว่า ที่
ติดใจ
บีบใจ
ยังไงก็ไม่แน่ใจบางครั้งน่าจะเป็นการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยกันมากกว่าค่ะทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำ
เออ เออ
อย่างออมรู้ไหมคะว่าเห็นแววตาพี่หลิงแล้วเครียดแน่เลย กิริยาแบบนี้อาการ
เออแบบไหนที่
เคยอยู่นะเคยเห็นชีเครียดนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
แบบ เออ
บีบนวดอ่ะไม่เป็นไรนะ
เห็นไหมผู้ชาย
บีบนวดบีบนวด
เห็นไหมบีบมือผู้ชายนี่เห็นไหม
ใช
บีบน่ วดเจเจหน่อยเออ
เอ อ อ่า
ก็ดูแลกันค่ะดูแลกัน
แล้วเจเจเวลาน้องเขาแบบเครียดหรือไงเราดูออกไหมสัมผัสได้ไหม
ดูออกดูออกค่ะ
คนแรกเลย
ยังไงยังไง
น้องเวลาเหนื่อยหรือว่าเวลาเครียดคือถ้าคือจะออกเลยทั้งสีหน้าแล้วก็ร่างกาย จะเหี่ยวเลย
เหมือนลูกโป่งปีบมีคนบอกเหมือนลูกโป่งปีบแบบ
ใช่
อ๋ออ๋อพอหมดก็ฟื้มอย่างนี้เหรอ
อืม
ใช
อ่
่
ก็
ขออนุญาตสอบถาม
า
ให้
ของขวัญที่น้องออมให้พี่หลิงล่าสุดอะค่ะที่เป็นถุงดัชชุนอะ อันนี้คือเนื่อง
เนาะ
คืออะไรอะ
ในโอกาสวันเกิด
เนื่องในโอกาสเกิดค่ะเกิดอยากจะให้
เกิดอย่าง
ใช่ของอาจจะบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรแต่ว่า ไปให้ว่าเป็นไม่ใช่เสื้อไม่ใช่เป็นของใช้ละกัน
อืม
เขาให้อะไรห
แต่ว่า
บอกไม่ได้บอกไม่
ลิงคะลูก
เป็น
ได้
บอก
ดัช
ค่ะ
ไม่ได้จริง
ชุนนี่บอกใบ้อะไรคร่าวๆเลย
แต่ถูกใจใช่
ถูกใจ
แต่
ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ถูกใจเป็นสิ่งที่เราแบบเหมือนพูดขึ้นมาแล้ววันถัดมาเขาก็
ไปหามาให้เลย
หาโอกาส หามาให้เลย
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เขา
เซอร์ไพรส์มากๆค่ะ
เขาใส่เปย์ขนาดนั้นเลยเหรอได้ยินปุ๊บเขาก็เลย
นั่นน่ะสิเราก็ไม่คิด
ก็มีก็วันหนึ่งที่หลิงพูดว่ามันมี
จะไปซื้อ
ของใหม่ออกมานะจะไปซื้อ
อ๋อ อ่า
วันคืนนั้นเราก็เลยฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เออ
รบกวนส่งแก๊ปมาที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
เออ
แล้วเราก็เลยเอาไปให้เขาเลย
เออเขาเซอร์ไพรส์เราบ่อยไหมหลิง
ไม่นะคะ
แต่เซอร์ไพรส์ทีก็คือถูกใจเลยใช่ไหม
แต่ว่าเซอร์ไพรส์ทีก็คือเซอร์ไพรส์สิ่งว่านานๆทำทีมันถึงจะเซอร์ไพรส์ใช่แต่ว่า ทุกอย่างที่น้องออมทำก็คือถูกใจหมดเลย
แต่นี่คือน้องออมอยากซื้อให้ไม่ได้เป็นเรื่องโอกาสเป็นพิเศษ
ดัชชุนนี่ไม่ได้บอกใบ้อะไรใช่ไหม
ดัชชุนไม่เกี่ยวกับดัชชุนดัชชุนหนูเอาถุงมาจากที่บ้าน
เนาะ
เออ
น้องออมบอกว่าเออคือน้องออมจะเป็นคนที่แบบชอบให้
อ๋อเป็น
ไม่จำเป็นต้องวันพิเศษก็ได้ค่ะ
นึกอยากจะให้
พิเศษทุกวัน
ใช่
ก็คือไม่ต้อง
พิเศษทุกวันไม่ต้องวันเกิดหรือว่าวันอะไรใด
แล้วหลังต้องพูดอยากได้เยอะๆใช่ไหมครับ
ก็คือไม่ต้องเน้นวันพิเศษแค่ให้แก่คนพิเศษพอ
ๆใครจะไปกล้าล่ะคะ
เออ
เอออยาก
อืม ขอบคุณ